สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินกว้างๆนะคะ มาแบบราคาสุดคุ้มค่ะ ปรับลดราคาพิเศษนะคะ พร้อมเข้าพักได้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ มีแนวเขตที่ชัดเจนนะคะ มีความเป็นส่วนตัว บรรยากาศแบบในรูปนี้เลยนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ มาด้วยราคาที่เรียกว่าต่ำกว่าราคาประเมินจากกรมที่ดินพร้อมค่ะ อยู่ใกล้โลตัสนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินขนาดเนื้อที่หนึ่งไร่กว่าๆนะคะ ราคาแบบสุดคุ้มเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นค่ะ อยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ สนใจโทรคุยโทรหาเจ้าของค่ะ เพื่อขอรายละเอียดนะคะ และนัดเข้าชมตัวบ้านนะคะ เพื่อชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมสภาพของตัวบ้านด้วยตนเอง ติดต่อโทรหาเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรให้ค่ะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ในวันนี้ทางเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ